สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ ตำบลชอนสารเดชอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมที่ดินแปลงสวยอีกแปลงหนึ่ง คือที่ดินแปลงนี้ มีเนื้อที่ตามเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนสสี่จ ยี่สิบห้า ไร่หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา โฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ ราคาขายไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ติดถนนคอนกรีตสองด้าน ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างฝั่งทางขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ติดถนนคอนกรีตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตร มีวิวภูเขาลูกใหญ่ๆ อยู่ใกล้ๆกับแปลงที่ดินของเรา วิวสวยมากนะครับ อากาศก็ดี ที่ดินของเราตั้งอยู่ในที่โล่ง ลมพัดผ่าน อากาศถ่ายเทได้ดีเลยนะครับ บริเวณพื้นที่โดยรอบแปลงที่ดินของเราเป็นที่ดินของเพื่อนบ้าน ตอนนี้ได้ทำการเกษตร ปลูกข้าวโพด ปลูกอ้อย ที่เราเห็นก็เป็นอ้อยนะครับ กำลังเขียวๆงามๆ ส่วนฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินของเรา กว้างทั้งหมดอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบ เมตร แต่ติดถนนคอนกรีตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ติดถนนคอนกรีตรวมกันสองด้านอยู่ที่ สองร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้ายก็คือฝั่งทางด้านนี้ ยาวลึกอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ เมตร ส่วนฝั่งทางด้านนี้นะครับก็จะเป็นด้านหลังแปลงที่ดินของเรา ยาวอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ เมตร เป็นแปลงที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ เหมาะสำหรับที่จะทำบ้านพักอยู่อาศัย หรือทำการเกษตรก็ดีเลยนะครับ ลักษณะของพื้นที่เป็นพื้นที่สูง น้ำไม่ท่วมแน่นอนนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย แยกจากถนนพหลโยธินเข้ามาประมาณ ห้าร้อย เมตร อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านตลาดร้านค้านะครับ ส่วนน้ำประปาไฟฟ้าก็ยังเข้าไม่ถึงประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลหนองม่วง สองจุดแปด กิโล ตลาดหนองม่วง สิบเอ็ด กิโล ตลาดโคกสำโรง สิบหก กิโล จังหวัดลพบุรี สามสิบเจ็ด กิโล เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หกสิบแปด กิโล ส่วนฟิวเจอร์พาร์ครังสิต หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลนะครับ เป็นถนนคอนกรีตสาธารณะที่ใหญ่นะครับ รถสวนกันได้อย่างสบาย ถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งออกไปที่ถนนพหลโยธินนะครับ เรายืนจากตรงนี้เราก็จะมองเห็นถนนพหลโยธิน อยู่ไม่ไกลนะครับ มีภูเขาลูกสวยๆหลายลูก ที่เราอยู่ในที่ดินของเราก็จะมองเห็นสวยๆนะครับ ตรงนี้ก็มีภูเขาอีกลูกหนึ่ง ตอนนี้ในที่ดินของเราเป็นที่ดินว่างเปล่ายังไม่ได้ทำการเกษตรใดๆนะครับ ก็ก่อนหน้านั้นก็เพิ่งทำข้าวโพดเก็บเกี่ยวเพิ่งเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ ยังเป็นที่ดินว่างเปล่าอยู่ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สาม สี่ เก้า แปด หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube ไลน์ TikTok ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ